แล้วก็ คือการที่เราอ่ะมีตัวตนในสังคมอ่ะไม่ว่าจะเป็นอย่างครูเนี่ยอย่างความน่าเชื่อถือมันก็จะมา step หนึ่งแล้ว คือถ้าเสียก็เสียเลยเข้าใจป่ะเพราะ เพราะอะไรเพราะเราอ่ะมีอาชีพที่เป็นที่นับถือของคนอื่นอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าคำว่าครูอ่ะมันเป็นที่นับถือของทุกคนอยู่แล้ว แล้วเราก็เอาข้อดีจากตรงนี้แหละ บวกเข้าไปในตัวเรายิ่งสร้างสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเองเพราะเราทำสิ่งที่ดีไงเราไม่ได้ทำในสิ่งที่แย่ๆการันตีเราเราคืออย่างที่หนูบอกคุณตั้มว่าหนูไม่ได้โม้เวลาคุยกับลูกค้าหนูก็บอกลูกค้าว่าเนี่ยหนูก็เปิดโปรไฟล์ให้ลูกค้าดูเฮ้ยหนูทำมาหลายหลังนะหนูไม่ใช่มาทำขายหลังนี้หลังเดียวนะเออเอ้ยหนูมีตรงนู้นอีกนะแล้วเนี่ยบ้านมือสองเนี่ยที่หนูทำเนี่ย เวลาทำอ่ะมันจะออกมาเป็นสไตล์นี้สเปคแบบนี้เลยหรือตั้งแต่ท่อยันหลังคาทุกอย่างรื้อหมด เนี่ยโชว์โปรไฟล์โชว์โชว์ การันตีเสนอความจริงใจให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าก็จะแบบรู้สึกประทับใจอะเออว่ะเออจริงๆเรื่องแบบนี้ไม่ต้องพูดก็ได้แต่ว่าเขาก็ยังพูดกับเราเนาะเออแปลว่าเขา น่าน่าคบหา
อืม
ต่อให้เราไม่ซื้อบ้านเขาในตอนนี้อนาคตเขาอาจจะมาสอบถามข้อมูลอะไรจากเราก็ได้อย่างเช่นหนูจะทิ้งท้ายไว้กับลูกค้าตลอดเลยนะว่า คือถ้าถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามีอะไรให้หนูช่วยเหลือในเรื่องของการคำนวณตัวเลขหรือเอ่อยอดกู้อะไรอย่างเงี้ยก็ถามมาได้สอบถามมาได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือทิ้งท้ายให้เขาไว้ว่าเออถ้าถ้าถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แต่ถามได้เวลาที่ลูกค้าติมาอย่างเงี้ยอย่างที่หนูบอกคุณตั้มอ่ะหนูไม่ชอบให้ใครมาดูบ้านที่มันยังไม่เสร็จเพราะเวลามีลูกค้าติแล้วรู้แต่จริงๆแล้วอะถ้าหลักหลักการที่ดีอะเราต้อง ครับเห็นด้วยกับเขาถ้าถ้าไม่มีการเห็นด้วยจะไม่มีข้อตกลงแล้วก็จะไม่มีสัญญาเกิดขึ้น เราต้องเห็นด้วยกับเขาก่อนเราทำแผนไปแล้วว่าแผนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ ให้ที่เรา request เนี่ยไม่ได้ เรามีแผนสอง จบจากแผนสองไม่มีแผนสามแล้วนะ แต่แต่ทั้งแผนหนึ่งและแผนสองก็คือ win-win นะแต่แผนหนึ่งเราอาจจะ win มากไปหน่อย อย่างเงี้ยแต่ถ้าแผนสองก็คือในในสิ่งที่เรารับได้ก็คือ win-win ทั้งคู่ แล้วหนูก็มองกลับมาใช้กับงานขายก็เหมือนกันงานขายก็เหมือนกันเวลาเขาติมาอย่างเงี้ย เราจะบอกว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้อุ้ยราคาแพงเกินไป อุ้ยทำไมบ้านทำไมราคา ล้านสี่เลยเหรอหนูจะบอกว่าไงโอ๊ยถ้าถูกกว่านี้ไปหาซื้อเองในที่อื่นเถอะไป <laughs> หนูอยากจะบอกอย่างนี้มากเลยไม่ได้แต่หนูก็บอกว่าค่ะมันแพงแต่ดูนะคะ มูลค่าที่ดินกับมูลค่าบ้านอะ ถ้าพี่ลองคำนวณดีๆอะ มันคุ้มค่ามากเลย เออเราไม่ได้บอกว่ามันไม่แพงนะเออมันแพงจริงแต่คำนวณดูดีๆสิถ้าพี่ไปเอาที่แถวตรงเนี้ยที่มันใกล้ทางอ่ะพี่ทราบไหมคะตารางวาละสองหมื่นนะคะ สองหมื่นจริงๆ